ขณะเดียวกันเราดูกันหน่อยสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยคุณผู้ชมถ้าเจาะสนามเลือกตั้งภาคใต้เนี่ยร้อนแรงเป็นพิเศษพรรคเพื่อไทยก็ระดมแกนนำพรรคล่วงหน้าไปก่อนแล้วนะคะสำหรับภาคใต้ขณะที่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาพรรคร่วมในปีกเดียวกันปีกอนุรักษ์นิยมเนี่ยทั้งพลังประชารัฐประชาธิปัตย์และล่าสุดเมื่อคืนเนี่ยรวมไทยสร้างชาติก็บุกพื้นที่ภาคใต้พลเอกประยุทธ์แหล่งใต้บอกคิดถึงจังฮู้และขอให้ชาวสงขลาเลือกพี่ตู่มาทำต่อค่ะ
ทำต่อ ทำต่อใช่ไหม ที่ผ่านมาที่ทุกคนใช้วันนี้คือทำอยู่ใช่ไหม ถ้ายังไม่แล้วก็ต้องทำต่อใช่ไหม ถ้ามีอะไรที่ใหม่ๆขึ้นมาก็ต้องทำใหม่ใช่ไหม นะแล้วใครจะมีประสบการณ์ในการทำบ้างล่ะ ก็มีพี่ตู่นี่แหละ
นี่เป็นบรรยากาศบริเวณแยกสะพานดำอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาประธานยุทธศาสตร์พรรครวมไทยสร้างชาตินำแกนนำพรรคขึ้นเวทีปราศัยพร้อมผู้สมัครสสทั้ง 9 เขตค่ะเปิดเวทีก็หยอดความหวานก่อนเลยคิดถึงจังหู้นะคะบอกว่ากินอาหารใต้เนี่ยรสเผ็ดแสดงว่าคนใต้เนี่ยร้อนแรงรักใครรักจริงและขอให้ทุกคนอยู่กันด้วยความรักความสามัคคีพร้อมขอโอกาสเลือกพรรครวมไทยสร้างชาติเพื่อได้กลับมาเป็นรัฐบาลสานต่อนโยบายเพื่อประชาชนที่พร้อมจะเป็นรัฐบาลที่ให้ไอติมประชาชนทั้งแท่งแบบไม่มีโกงค่ะ
พี่น้องเอ้ย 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 พี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นที่รักทุกคนนะครับ
ขณะที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนี่เดี๋ยวนี้เป็นคำติดปากแล้วนะไปเวทีไหนต้องพี่น้องเอ๋ย
อา เหมือนเช็คเสียงก่อนอา
เสียงนี้นี่เป็นไวรัลใน TikTok เพียบเลยนะคะพลเอกประวิตรไปพร้อมแกนนำพรรคค่ะไปเปิดเวทีปราศัยใหญ่ที่ศูนย์ประชุมนานาชาติไคส์อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นพร้อมเปิดตัวผู้สมัครทั้ง 11 เขตของพรรคนำเสนอนโยบายแบบเปมากอะนโยบายเกษตรกรเนี่ยนะคะ
อืม
คือให้ทุนเกษตรกรเลยครอบครัวละ 30,000 บาทมีค่าปุ๋ยคนละครึ่งด้วยนะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็เพิ่ม700
อืม
บาทต่อเดือนวงเงินประกันชีวิตอีก 200,000 บาทยืนยันด้วยว่าจะไม่มีการยุบกองทุนหมู่บ้านและจะเพิ่มให้อีกกองทุนละ 200,000 บาทค่ะ ส่วนพรรคเพื่อไทยค่ะหลังจากกลับจากหาเสียงในพื้นที่ภาคใต้ก็ลุยต่อในพื้นที่ภาคอีสานนายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกของพรรคพร้อมแกนนำพรรคขึ้นเวทีปราศัยที่โดมอเนกประสงค์โรงเรียนสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะซึ่งไฮไลท์อยู่ที่การประกาศจุดยืนเรื่องกัญชาว่าหากเพื่อไทยเป็นรัฐบาล
อืม
คือต้องยอมรับนะเขาไปบุกถิ่นภูมิใจไทยซึ่งชูเรื่องกัญชา
ครับ
แต่คุณเศรษฐาบอกว่าถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาล
อืม
จะไม่มีกัญชากลางถนนแต่จะมีแต่กัญชาเพื่อการแพทย์เท่านั้นค่ะ
อืม มาดูทางพรรคไทยสร้างไทยนะครับ คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์หัวหน้าพรรคก็ลงพื้นที่ปราศัยหาเสียงในหลายพื้นที่ของจังหวัดเชียงราย พบปะกับประชาชนที่ลานข้างแม่น้ำโขงตำบลเวียงอำเภอเชียงแสน ก็ย้ำว่าตนเองไม่ใช่คู่ขัดแย้งกับฝ่ายใด สามารถประสานงานได้กับทุกฝ่าย เมื่อไม่มีเงื่อนไขก็ทำให้ทหารไม่สามารถทำรัฐประหารได้แน่นอน พร้อมกับเสนอร่างรัฐธรรมนูญให้การรัฐประหารผิดกฎหมาย ต้องได้รับโทษสูงสุดด้วยครับ
30-40 ปีเต็ม ประวัติศาสตร์ประชาธิปัตย์ ทำให้เกียรติภูมิศักดิ์ศรีคนพังงาสูงขึ้นมาแม่บ้านเราตึกน้อยแต่จิตสำนึกทางการเมืองไม่แพ้คนจังหวัดไหนครับไม่แพ้ความสูงของตึกของจังหวัดในประเทศไทยครับ
นี่ครับพรรคประชาธิปัตย์นะครับก็มีการเปิดเวทีปราศัยในพื้นที่ภาคใต้ 3 เวทีพร้อมกัน เมื่อวานนี้นายจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคเนี่ยนำทัพไปยังบ้านเกิดที่จังหวัดพังงาครับก็มั่นใจว่าเลือกตั้งครั้งนี้ไม่มีแลนด์สไลด์ไม่ต้องเทเสียงให้ลุงคนไหนอีกแล้ว ขณะที่ทัพของ2อดีตหัวหน้าพรรคนายชวนหลีกภัยแล้วก็นายพิสิทธิ์เวชชาชีวะพร้อมกับแกนนำพรรคก็เปิดเวทีปราศัยกลางสะพานหินอำเภอเมืองภูเก็ตนะครับนายพิสิทธิ์เนี่ยขอให้คนภูเก็ตเลือกผู้สมัครของพรรคประชาธิปัตย์ทั้ง3เขตไปร่วมกันผลักดันให้ภูเก็ตเป็นเมืองเศรษฐกิจที่ทันสมัยด้วยดิจิทัลเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษที่มีอำนาจในการบริหารเพราะเพิ่งจะพึ่งพาสามารถ เพราะจะพึ่งพาการท่องเที่ยวอย่างเดียวเพียงอย่างเดียวไม่ได้นะครับ
ครับ
อืม
เห็นภาพนักการเมืองแกนนำของแต่ละพรรคลงพื้นที่กันนี่คึกคักนะครับหลายพรรคเนี่ยบอกว่าวันหยุดไม่ต้องมีแล้วเพราะเดี๋ยวใกล้จะเลือกตั้งแล้ว
อ้าว
ครับ
ก็ลงพื้นที่กันอย่างเต็มที่แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าลงพื้นที่หนักไปหรือไม่นะครับจึงทำให้เราได้เห็นอาการแบบนี้ของเหล่าบรรดาแกนนำพรรคการเมืองต่างๆเป็นยังไงไปชมกันครับ
เป็นคนเดียวที่เชื่อมโยงคนทุกฝ่ายได้มากที่สุดใช่ไหมพี่น้อง เป็นคนเดียวที่มีประสบการณ์ในการเมืองยาวนานที่สุดใช่ไหมพี่น้อง จะให้เด็กหนุ่มเด็กสาวเป็นนายกเอาไหมพี่น้อง เลือกพรรคพลังประชารัฐเลือกพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีครับพี่น้องขอบพระคุณครับพี่น้อง
พี่น้องชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชนครราชสีมา และชาวอีสาน ลองใจว่าจะถูกไหม
ถ้าเราอยากได้รัฐบาลที่ดีตามที่ร.9ทรงประสงค์นั้นให้เลือกพรรคไทยรักไทยของไม่ใช่
กัน 14 พฤษภาคมนี้ โอกาสในการเปลี่ยนแปลง โอกาสในการเปลี่ยนแปลงมาถึงแล้ว ขอโอกาสพรรคเพื่อไทยไปเปลี่ยนแปลงสร้างสรรค์ประเทศไทย
พรรคเพื่อไทย
นะคะก็ได้เห็นลีลาของแต่ละคนคือคุณสนธิรัตน์เนี่ย
อา ครับ
ชูลุงป้อมนะแต่บอกเลือกพลังประชารัฐเลือกพลเอกประยุทธ์
อา อา
อ้าว
อ้าวไงเป็นงั้นล่ะ
คนละลุงกันแล้วนะฮะ ครับ
แล้วก็ต่อลุงป้อมไปนครราชสีมาสวัสดีชาวนครศรีธรรมราชเฮ้ย
ครับ
มุก
มุก
เป็น
อืม
แหละ
มุกเป็นมุก
อา แล้วมีใครอีกมั่งนะ
เมื่อกี้นะคะก็ทางพรรครวมไทยสร้างชาติไง
ครับ
ครับ
นะคุณไตรรงค์ก็บอกว่าเลือกพรรคไทยรักไทยโอ้ย
อา อา อาซึ่ง
อ้าว
ถูกยุบไปแล้ว
ใช่ซึ่งลูกสาวเนี่ยออกมาบอกว่าคุณพ่อลงพื้นที่หนัก
ครับ
อาจจะเหนื่อยๆเหนื่อยๆอาจจะพูดผิดบ้างนะครับส่วนทาง
ค่ะ
แล้วก็
ด้านของคุณธนาธรเนี่ยนะครับ เอาจริงๆนะอาจจะโดนตัดค่าแรงแล้วแหละ
ผิดบ่อย
ผิดบ่อยเพราะล่าสุดมีนักข่าวไปเจอคุณพิธาเหมือนกันถาม
ครับ
ยังไงครับคุณธนาธรเนี่ยพูดผิดอะไรอย่างเงี้ย ทำยังไงคุณพิธาบอกสงสัยจะต้องมีการตัดค่าแรงรายวันกันแล้วล่ะ
อืม นี่
เออนะฮะ
โอ
เลิกลักกันหม้ดเลยนะครับ
<laughs>
นะ
คุณผู้ชมด้วยความเคารพนะครับเราประมวลภาพเหล่านี้มาเนี่ยไม่ได้ต้องการจะดิสเครดิตพรรคการเมืองแต่อย่างใดนะครับแต่จะให้เห็นว่าในช่วงนี้เนี่ยขับเคี่ยวกันจริงๆแล้วคือแต่ละพรรคการเมืองเนี่ยลงพื้นที่กันหนักจริงๆ
ครับ ครับ อืม ครับ
ค่ะ
คือวันหนึ่งเนี่ยไม่ได้ลงพื้นที่แค่เวทีเดียวแต่ว่าคือตระเวนลงพื้นที่เวทีแล้วก็ไปพบปะกับประชาชนกันด้วยทำงานหนักกันทุกพรรคจริงๆ
ใช
นะครับเป็น
่
อ๋อ
ช่วงเวลาที่ประชาชนเนี่ยจะได้เจอหน้านักการเมืองทุกพรรคการเมืองนะครับมาแวะเวียนกันจนถึงหน้าบ้านเลยนะครับก็ประมวลให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันเช้าวันนี้นะครับ